ละครสั้น VTuber อิสระ ตอน เควสน้องฟาง กับภารกิจปกป้องของ Defender ชื่อตัวละคร รับเควส ดัน ระดับความยาก เลเวล สอง พี่ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ หนุ่มจอมแม่นธนู ผู้มั่นใจใน skill โจมตีระยะไกล และดาบสั้นฟ้าคำราม ฉายา นักล่าฟ้าคำราม
Defender สาวสุดแข็งแกร่ง ผู้มีโล่สะท้อนหนีอย่างสายลม และมีดสั้น assassin ฉายา ราชินีเหยื่อล่อขั้นเทพ
กิลด์ ZIRABROKER ฉาก กลาง dungeon ชื้นแฉะ หลังจากการต่อสู้กับสลามสิวอักเสบจบลง เปิดฉากมา พี่ฮันเตอร์กำลังยืนเก๊กหล่อ เท้าเหยียบซากสลามปลอมๆ เขาเก็บธนูและชักดาบสั้นออกมาควงเล่นอย่างเท่ๆ พี่ฮันเตอร์หัวเราะอย่างผู้ชนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นหรือยังน้องฟาง skill ศรดาวตกของพี่น่ะ ต่อให้เป็นสลามเลเวล เก้าสิบเก้า ก็ต้านทานไม่อยู่ quest นี้หมูจริง ๆ
ยืนเท้าสะเอว ถือโล่เงาวับ พี่จัดการ monster ได้นะใช่ค่ะ แต่พี่ดูสถานะผิดปกติ debuff ที่พี่โดนหน่อยไหม
หันขวับ ฮะ พี่โดน debuff อะไร ไม่เห็นรู้สึกว่าเลือดลดเลยสักนิด
ยกโล่ขึ้นส่องหน้าพี่ฮันเตอร์ เลือดพี่ไม่ลด แต่ค่า appearance รูปลักษณ์ของพี่ติดลบไปแล้วค่ะ ลองดูผลงานของสลามพวกนั้นในกระจกแห่งความจริงของ Defender สิคะ
พี่ฮันเตอร์ชะโงกหน้าไปดูเงาสะท้อนในล่อของน้องฟาง แล้วก็ต้องผงะถอยหลังด้วยความช็อก ไม่เอ้ย นี่มันคำสาปอะไรกันเนี่ย หน้าของข้า debuff ผิวแห้งกร้าน แห้งซะจน monster ทะเลทรายเรียกพวก สถานะติดเพชรสิว สิวจากเมือกสลามบุกเต็มพื้นที่ คำสาปรูขุมขนแห่งหุบเหว กว้างจนพี่จะยิงธนูลงไปได้อยู่แล้ว แถมยังโดนเวทมนต์ดำทำให้ผิวหมองคล้ำอีก หมดกันความหล่อที่สั่งสมมาทั้งชีวิต ทิ้งดาบแล้วเริ่มรื้อของในกระเป๋าเป้ตัวเองอย่างบ้าคลั่ง potion potion แก้สถานะอยู่ไหน ทำไมมีแต่ลูกธนู แย่แล้วเสียชื่อฮันเตอร์อันดับหนึ่งของกิลด์ ZIRABROKER หมด
น้องฟางส่ายหัวอย่างระอา พี่ฮันเตอร์ การโจมตีระยะไกลนะพี่เก่ง แต่การป้องกันระยะประชิดนี่พี่สอบตกนะคะ เรื่องแบบนี้ต้องให้ Defender จัดการ
พี่ฮันเตอร์น้ำตาคลอ เธอจะเอามีดสั้นขูดสิวให้พี่เหรอ ไม่เอานะ
ล้วงเข้าไปในช่องเก็บของหลังโล่หยิบกระปุกครีม Swiss Lab Nature Power Cream ออกมา อาวุธลับสำหรับป้องกันผิวขั้นสูงสุด เอส ดับเบิลยู Brightening Cream ค่ะ
พี่ฮันเตอร์มองตาปริบๆ นั่นมันไอเทมเสริมความงามนี่ พี่เป็นฮันเตอร์สายลุยนะ ไม่ใช่เจ้าชายสายสำอาง
เปิดฝากระปุกพี่ฟังนะ ไอเทมชิ้นนี้มี buff แก้ debuff ของพี่ได้ทุกอย่าง buff Aqua Boost เติมความชุ่มชื้น แก้ debuff ผิวแห้ง buff Pore Minimizing ช่วยกระชับรูขุมขนแห่งหุบเหวของพี่ Buff Anti Acne สลายพิษสิว แถมยังมี skill ติดตัว Soothing ช่วยปลอบประโลมผิวที่โดนโจมตี และท่าไม้ตาย Buff Aura Bright ฟื้นฟูผิวที่อ่อนล้าให้กลับมาสดใส ลบรอยแดงรอยดำจากการต่อสู้
จริงเหรอ แล้ว แล้วพี่ที่ผิวดูเหมือนจะบอบบางแพ้ง่าย จะใช้ได้เหรอ
ไอเทมชิ้นนี้พิเศษตรงที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลาส Hunter Defender Mage หรือ Berserker ก็ใช้ได้หมด เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว all skin types ในปาร์ตี้เลยค่ะ
พี่ฮันเตอร์พยักหน้าอย่างมีความหวัง น้องฟางป้ายครีมแล้วทาให้บนหน้าพี่ฮันเตอร์อย่างนุ่มนวล เกิดแสงวิบวับบนหน้าพี่ฮันเตอร์เหมือนตอน level up พี่ฮันเตอร์แย่งโล่น้องฟางมาส่อง โอ้ พระเจ้า แสงสว่าง ใบหน้าอันเจิดจรัสของข้ากลับมาแล้ว ผิวดูเรียบเนียน ชุ่มชื้น เหมือนได้รับพรจากเทพธิดา นี่มันไอเทมระดับ legendary ชัดๆ
บอกแล้วในฐานะ Defender ไม่ใช่แค่ป้องกันการโจมตี แต่ต้องป้องกันปัญหาผิวให้เพื่อนร่วมทีมด้วย นี่แหละหน้าที่ของกิลด์ ZIRABROKER
พี่ฮันเตอร์หันมาพูดกับกล้อง นักผจญภัยทั้งหลาย อยากลง dungeon แบบหน้าไม่พัง ต้องมีไอเทมชิ้นนี้
น้องฟางชูกระปุกครีม สนใจ buff ผิวสุดเทพแบบนี้ มองหา Swiss Lab Nature Power Cream นะคะ ไอเทมขนาดพกพา สามสิบ กรัม แต่คุณภาพระดับตำนาน การันตีโดยหน่วยงานอาหารและยาแห่งอาณาจักร เลขที่ หนึ่งสามขีดหนึ่งขีดหกห้าศูนย์ศูนย์สามหนึ่งเก้าสามสอง ทั้งสองคน
กลับมาตั้งท่าพร้อมต่อสู้ พี่ฮันเตอร์เล็งธนู น้องฟางตั้งโล่ พี่ฮันเตอร์หรือน้องฟางพูดพร้อมกัน ZIRABROKER จาก quest กี่โหด เราก็รอด หน้าก็รอด